ฟังอาจารย์ทุกท่านแล้วก็เพื่อนแพทย์นะครับ จริงๆ ตอนที่อาจารย์เด่นโทรมาให้ผมพูดเรื่องนี้เนี่ยผมค่อนข้างลำบากใจนะครับจริงๆ subscap tenotomy เนี่ยผมเลิกทำไปตั้งนานแล้วนะครับโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูว่า evidence ที่มีอยู่เนี่ยเราเลือกวิธีไหนด้วย evidence ที่ที่เราเราเห็นนะครับ จริงๆ subscap management ใน shoulder arthroplasty มีมีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็น subscap tenotomy subscap peel นะครับ L T O หรือแม้แต่ subscap sparing นะครับทีนี้เราจะเลือกวิธีไหนและพิจารณายังไงนะเรามาดูก่อนแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมีแต่ subscap tenotomy นะครับ แล้วก็ในปี สองพันสาม เนี่ยมิลเลอร์ก็ได้รายงานผลแทรกซ้อนของการทำ subscap tenotomy แล้วพบว่ามี subscap dysfunction ถึง สอง ใน สาม นะครับ หลังจากจุดนั้นเนี่ยก็เป็นการจุดประกายของการทำ L T O นะฮะต่อมาอีก สอง ปีเกอร์เบอร์ก็ได้รายงานผลของการทำ L T O นะครับพบว่า healing rate แล้วก็ subscap function เนี่ยได้ผลค่อนข้างดี จากนั้นก็มีการพูดถึงข้อดีและข้อเสียของ L T O นะครับ รวมถึงมีงานวิจัยเนี่ยเปรียบเทียบระหว่าง soft tissue ก็คือ subscap tenotomy และ subscap peel กับ L T O นะครับ ไม่ว่าทั้ง biomechanical study แล้วก็ clinical study ในรูปแบบต่างๆ แต่วันนี้จะพูดเฉพาะในส่วนที่เป็น comparative study และ systematic review meta-analysis นะมาเริ่มจาก biomechanical study ที่เป็น comparative study นะครับ ก็มีการเปรียบเทียบทั้งจาก S P กับ L T O S T L T O หรือว่าทั้ง สาม กลุ่ม ผมผลพบว่า load to failure เนี่ยส่วนใหญ่แล้วบอกว่าไม่ต่างกันนะครับ มี study ของ Krishnan กับ Ponch เนี่ยพบว่า load of failure ของ L T O ดีกว่า soft tissue นะครับ cyclic displacement เนี่ยผลออกมาค่อนข้างหลากหลาย ในส่วนของ systematic review meta-analysis เนี่ยชี้ให้เห็นว่า L T O เนี่ยมี load to failure ดีกว่านะครับ ส่วน cyclic displacement เนี่ยไม่ชัดเจน ดังนั้นแล้วใน biomechanical study จึงสรุปได้ว่า load to failure เนี่ย L T O ดีกว่า subscap peel แล้วก็ subscap tenotomy cyclic displacement เนี่ยยังไม่มีข้อสรุป ในส่วนของ clinical study เนี่ยเกือบทุกงานวิจัยเนี่ยจะศึกษาเกี่ยวกับ subscap integrity subscap function แล้วก็ clinical outcomes ใน literature ถ้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามี level หนึ่ง evidence study เพียงหนึ่งงานวิจัยนะครับ แล้วก็ level สอง evidence study ก็แค่หนึ่งงานวิจัยในการเปรียบเทียบผลของการผ่าตัดต่างๆ study นี้อาจารย์อาจารย์บวรรัตน์ได้นำเสนอไปแล้วครับ เป็น level หนึ่ง ที่มีอาจารย์พิงควัฒน์ร่วมอยู่ด้วยของเลวีนนะครับ ก็ขอผ่านไปเลย ก็คือการเปรียบเทียบระหว่าง S T กับ L T O study นี้ศึกษาอะไรบ้าง ก็ดูในเรื่องของ integrity subscap function clinical outcome R O M แล้วก็ surgical time ผลอย่างที่ที่อาจารย์พลบอกนะครับว่า integrity เนี่ย L T O ดีกว่า S T ก็จริงแต่ไม่ significant นะครับ ส่วน subscap function clinical outcome กับ R O M เนี่ยไม่แตกต่างกัน เอส ที ผ่าได้เร็วกว่า มาดู level สอง ของ Lapsner นะครับ study นี้เปรียบเทียบเฉพาะในกลุ่ม soft tissue นะครับ ระหว่าง subscap tenotomy กับ subscap peel นะครับ ก็ดูเรื่อง integrity function clinical outcomes อาร์ โอ เอ็ม แล้วก็ implant loosening ผลปรากฏว่าทุกพารามิเตอร์เลยไม่มีความแตกต่าง ระหว่าง subscap tenotomy กับ subscap peel คราวนี้เรามาดูภาพรวมของ comparative study อื่นๆบ้างนะครับ ก็มีทั้งเปรียบเทียบระหว่าง เอส ที แอล ที โอ เอส พี แอล ที โอ แล้วก็ทั้ง สาม อย่าง ผลบอกว่า clinical outcomes subscap function และ subscap integrity เนี่ยออกมาใน สอง รูปแบบ คือถ้าไม่แตกต่างกันก็ แอล ที โอ ดีกว่า soft tissue ในเรื่องอื่นมีอะไรบ้าง อาร์ โอ เอ็ม กับ complication ก็ไม่แตกต่างกัน Systematic Review Meta-analysis เนี่ยก็พบว่า clinical outcomes เนี่ยไม่แตกต่างกันระหว่าง soft tissue procedure กับ แอล ที โอ subscap function เนี่ยไม่ชัดเจนนะครับ แต่ integrity ของ subscap เนี่ย แอล ที โอ ดีกว่านะพารามิเตอร์อื่น อาร์ โอ เอ็ม complication ไม่แตกต่างกัน ดังนั้นแล้วเนี่ย clinical study สรุปได้ว่า subscap integrity เนี่ย แอล ที โอ ดีกว่า subscap peel กับ subscap tenotomy ในเรื่องของ subscap function เนี่ยยังสรุปไม่ได้นะครับ clinical outcomes อาร์ โอ เอ็ม ไม่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่การเปรียบเทียบกันระหว่างงานวิจัยเนี่ยทำได้ค่อนข้างลำบากอย่างที่อาจารย์พลบอกนะครับ เพราะว่าแต่ละ study เนี่ยใช้วิธีการตรวจหา integrity กับ function ที่แตกต่างกัน รวมถึงมี confounding factor ระหว่างงานวิจัยด้วย แต่อย่างไรก็แล้วแต่ evidence ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราพอจะสรุปได้คร่าวๆดังนี้นะครับ Biomechanical study เนี่ย แอล ที โอ ชนะนะครับในเรื่องของ load to failure แม้ว่า cyclic displacement ยังไม่ชัดเจน Clinical study ก็ favor ไปทางด้าน แอล ที โอ นะครับ เพราะว่า integrity เนี่ยดีกว่า subscap function ไม่ชัดเจน clinical outcomes ไม่แตกต่างกัน ณ ปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยว่ามีอันไหนที่ soft tissue ดีกว่า แอล ที โอ ยกเว้น operative time นะครับ แต่ถึงกระนั้นช้าก่อนนะครับ อย่าเพิ่ง shift ไปทำ แอล ที โอ ทั้งหมด เพราะอะไร เพราะว่ามันมีบางกรณีนะครับที่ไม่เหมาะกับการทำ แอล ที โอ อย่างเช่น reverse shoulder arthroplasty เรารู้อยู่แล้วว่า reverse shoulder เนี่ยมี humeral lengthening ก็มีโอกาสเกิด gap ใช่ไหมฮะการที่มีเกิด gap ระหว่าง แอล ที fragment กับ humerus ก็มีโอกาสเกิด non union ได้ รวมถึง reverse shoulder เนี่ยเป็น high constraint ซึ่งต้องการ humeral fixation ที่ดี การทำ แอล ที โอ ที่ไม่ดีหรือยังผิดพลาดเนี่ยมันมีโอกาสมีปัญหาต่อ humeral fixation ได้ หรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าบางคนไม่ repair subscap ด้วยซ้ำดังนั้นจึงไม่คุ้มนะครับที่จะทำ แอล ที โอ Prosthesis ที่เป็น proximal fit humeral stem cementless stem stemless หรือ short stem พวกนี้เนี่ยต้องการ proximal humeral fixation ที่ดี ดังนั้นการทำ แอล ที โอ ที่ที่ผิดพลาดเนี่ยมีโอกาส compromise ต่อ proximal humeral fixation ได้ คนไข้ที่เป็น osteoporosis มี risk ของ suture bone failure กินเหล้าสูบบุหรี่ chronic renal failure ก็ poor bony union นะ revision เองบางครั้งอาจจะต้องทำ humeral osteotomy เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำ แอล ที โอ ไปด้วยก็มีโอกาสเพิ่มเรื่องของ fixation ได้ ที่เราพูดมาทั้งหมดเป็นเรื่องของการ release แต่การ repair เนี่ยก็มีส่วนสำคัญในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ subscap dysfunction ถ้าเราดูจาก study ต่างๆ เราจะเห็นเลยว่า subscap dysfunction ของ arthroplasty เนี่ยเกิดจากได้เกิดได้จากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ release repair injury ต่อ subscapularis nerve excessive tension component malposition tissue quality poor healing และก็ aggressive therapy ดังนั้น subscap repair สำคัญนะครับ การจะ repair ได้ดีเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างดังนี้นะครับ broad area of repair repair reinforcement double row fixation tension band repair การเย็บปิด rotator interval แล้วก็ less aggressive release ของ subscap มาดูอันแรกก่อนนะครับ broad area of repair เนี่ยเราพบว่า subscap peel ดีกว่า subscap tenotomy เนื่องจากว่ามี contact surface area ที่ดีกว่านะครับ anatomic repair ดีกว่า medialized reattachment ไปยัง humeral head osteotomy site เพราะว่าการไปเย็บที่ humeral head osteotomy site เนี่ยเป็นการลด contact surface area ลด mechanical strength แล้วก็เพิ่ม tissue compromise ได้ ในส่วนของ แอล ที โอ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราตัดชิ้นใหญ่ โอเคแหละ contact surface area เพิ่มขึ้น แต่ study ของชมิดพบว่าชิ้นใหญ่เนี่ยมี cyclic displacement มากกว่าชิ้นเล็ก ดังนั้นการตัด แอล ที โอ เนี่ยควรจะตัดให้ได้ชิ้นที่เหมาะสม โดยเฉลี่ยก็ประมาณความลึกประมาณ ห้า มิลครับ Repair reinforcement พบว่าการเอา suture wrap around prosthesis เนี่ยสามารถเพิ่ม biomechanical strength ได้ Double row fixation ในกรณีถ้าเป็น subscap tenotomy หรือ subscap peel เนี่ย single row กับ double row เป็นยังไง ถ้าเป็น single row ก็คือว่าเราจะเจาะรูหนึ่งแถว lateral ต่อ footprint นะครับ แล้วก็ suture ผ่านรูไปออกที่ humeral canal แต่ถ้าเป็น double row ล่ะ double row เราจะเจาะเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะครับ ตรง humeral neck แล้วก็ suture ผ่านทั้งสองแถวนะครับ แล้วก็ไปเย็บ subscap ที่ musculotendinous junction แอล ที โอ ก็มีทั้ง single row กับ double row เช่นเดียวกัน single row เป็นยังไง ก็คือว่า single row เราจะเจาะรูสองแถวนะครับ lateral และ medial ต่อ osteotomy site แล้วก็ suture เนี่ยผ่านทั้งสองแถว แล้วไปเย็บ subscap medial ต่อ bony fragment ในส่วนของ double row fixation ของ แอล ที โอ เราก็จะเจาะรูเพิ่มอีกหนึ่งแถวที่ anatomic neck นะครับ ตรง neck แล้วก็ใช้ suture หนึ่งชุดนะครับ เย็บ subscap ที่ musculotendinous junction กรณีที่ subscap tenotomy เนี่ยมี study ออกมาชัดเจนว่า subscap integrity ของ double row fixation เนี่ยดีกว่า single row นะครับ และ แอล ที โอ ล่ะ แอล ที โอ ปรากฏว่า load of failure เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย ระหว่าง double row กับ single row ดังนั้น แอล ที โอ เนี่ยคนก็ไม่ค่อยจะทำ double row fixation สักเท่าไหร่ Tension band repair ถ้าเราดูภาพทางซ้ายมือเป็น compression repair นะครับ เราจะเห็นว่าเวลา subscap ดึงเนี่ยมันจะเกิด lateral distraction แต่ถ้าเราทำ tension repair เนี่ยเวลา subscap ดึงปั๊บเนี่ยมันจะเกิด compression การทำ tension band augmentation เนี่ยสามารถทำได้ร่วมกับทั้ง สาม กรณี ไม่ว่าจะเป็น subscap tenotomy subscap peel แล้วก็ แอล ที โอ นะครับ มี study หนึ่งของ Gerber นะครับเขาทำ backpack repair ก็คือการทำ tension band repair นั่นแหละ ร่วมกับ แอล ที โอ เขาพบว่าสามารถเพิ่ม strength ของ bone to bone repair ได้นะครับ อีก study ที่ที่น่าสนใจของชมิดนะครับเขาเปรียบเทียบกันระหว่าง สอง กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่ combine ระหว่าง compression กับ tension repair อีกกลุ่มหนึ่งทำเฉพาะ isolate compression repair ปรากฏว่ากลุ่มที่ทำ combine เนี่ยมี stiffness ที่ดีกว่า แล้วก็ displacement น้อยกว่า ปัจจัยที่เหลืออันที่ถัดไปคือการเย็บปิด rotator interval ทางด้าน lateral สามารถเพิ่ม biomechanical strength ได้ แล้วก็การ release subscap เรามักจะ release เยอะใช่ไหมแต่ต้องระวังนะครับ การ release release ทางด้านหน้าของ subscap เนี่ยอาจจะ injury ต่อ subscapularis nerve ซึ่งจะทำให้เกิด post op progression ของ fatty degeneration ของ subscap ได้ เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยถ้าเป็น soft tissue จะเลือก subscap peel นะครับ โดยทำเป็น double row repair แอล ที โอ ก็ทำเป็น combined repair ในกรณีที่เป็น subscap peel เนี่ยถ้าเป็น double row repair ก็จะต้องประกอบด้วย vertical suture และ horizontal suture คือเราจะเจาะรูสองแถวนะครับ lateral แล้วก็ medial ต่อ footprint หลังจากนั้นก็จะ pass a vertical suture สองเส้น ผ่านรูคู่บนนะครับ แล้วก็สองเส้นผ่านรูคู่ล่าง แล้วก็จะมี horizontal suture สองเส้น คือเส้นสีแดงแล้วก็เส้นสีเขียว เราก็จะ pass หางทั้งสองปลายของเส้นสีแดงเนี่ยผ่านรูบนและรูกลาง แล้วก็ pass สองเส้นของเส้นสีเขียว ผ่านรูกลางและรูล่าง เพราะฉะนั้นรูบนเนี่ยจะมี suture สามเส้น รูกลางมี suture สองเส้น แล้วก็รูล่างมี suture สามเส้น แล้วก็จะเย็บ subscap สามรูเช่นเดียวกันนะครับ โดยเอาสามเส้นของรูบนผ่านรูบนของ subscap สองเส้นของรูกลางผ่านรูกลางของ subscap แล้วก็สามเส้นของรูล่างผ่านรูล่างของ subscap หลังจากนั้นเราก็จะผูกตัว horizontal suture คือเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียวนะครับ แล้วก็ผูก vertical suture ดังภาพนะครับ ในส่วนของ แอล ที โอ เนี่ยจะทำเป็น combined repair ซึ่งจะประกอบด้วย circumferential suture และ tension band suture โดยเราจะเจาะรูสามแถวนะครับ ก็คือ medial และ lateral ต่อ osteotomy site แถวที่ สาม จะ lateral ต่อ bicipital groove แล้วเราก็จะ pass circumferential suture นะครับ คือเส้นสีเขียวนะครับ pass จากแถวที่ หนึ่ง ไปออกแถวที่ สอง นะครับ ส่วน shuttle suture เนี่ยเราก็จะ pass จากแถวที่ สาม มาออกแถวที่ สอง นะครับ จากนั้นเราก็จะเอา circumferential suture เนี่ยไปคล้องผ่าน prosthesis แล้วก็เย็บ subscap ที่ medial ต่อ bony fragment จากนั้นเราก็จะใช้ tension band suture เนี่ยก็คือเส้นสีแดงนะครับเป็น free suture เย็บ medial ต่อ bony fragment แล้วก็ใช้ shuttle suture เนี่ยดึงหางทั้งสองปลายของ tension band suture สีแดงเนี่ยไปออกแถวที่สามนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการผูก tension band suture คือเส้นสีแดง แล้วก็ผูก circumferential suture สุดท้ายคือ subscap sparing นะครับ subscap sparing เนี่ยจุดประสงค์ก็เพื่อที่จะลด repair failure rate นะครับ ลด fatty infiltration แล้วก็เพื่อให้มี rehabilitation ที่เร็วขึ้น ก็มีอยู่ สาม วิธีนะครับ ก็คือ inferior subscap tenotomy trans anterior rotator interval แล้วก็ trans posterior rotator interval Rothman เนี่ยได้ present นำเสนอ inferior subscap tenotomy นะครับ โดยตัด subscap ทางด้านล่าง อาจจะเป็น หนึ่ง ใน สาม หรือถึงครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็ผ่านรูเนี่ยเข้าไปทำ humeral head แล้วก็ตัด humeral head แล้วทำ glenoid ซึ่งวิธีนี้อาจจะทำใน Latarjet ร่วมด้วยก็ได้ Latarjet ก็ได้นะครับ อีกวิธีนึงของมิเกลเนี่ยเข้าสองรูนะครับ คือเข้ารูล่างทาง inferior subscap แล้วก็เข้าทาง rotator interval ด้วยนะครับ อันที่สองคือ trans anterior rotator interval ก็มี สอง วิธีก็คือ deltoid split approach กับ deltopectoral approach นะฮะก็จะเข้าทาง rotator interval แล้วก็เข้าไปตัด humeral head แล้วก็ทำ glenoid สุดท้ายเลยก็คือ trans posterior rotator interval อันนี้เราจะเข้าทางด้านหลังนะครับ ก็จะ split deltoid ระหว่าง middle กับ posterior deltoid นะครับ แล้วก็ split rotator cuff ระหว่าง infraspinatus แล้วก็ teres minor อย่างในรูปนี้เป็นไหล่ข้างซ้ายนะครับ นอนตะแคงขวานะครับ จะลง incision ทางด้าน posterior หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เอานิ้วล้วงเข้าไปทางด้าน deltoid ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ split deltoid ตรงระหว่าง middle และ posterior deltoid นะครับ แล้วก็ split rotator interval rotator cuff ระหว่าง infraspinatus กับ teres minor ก็จะมีรูเข้าไปตัด humeral head กับ glenoid ได้ สรุปนะครับ biomechanical study กับ clinical study เนี่ย แอล ที โอ เนี่ยโดดเด่นกว่า subscap tenotomy นะครับ แม้ว่า clinical outcomes เนี่ยจะไม่แตกต่างกัน แต่อย่างไรก็แล้วแต่ แอล ที โอ ก็มีข้อเสีย เช่นความเสี่ยงในการเกิด calcar fracture non-union malunion แล้วก็ fragment resorption เพราะฉะนั้นบางครั้งมันอาจจะไม่เหมาะนะครับในกรณีทำ reverse revision หรือเคสที่ต้องใช้ prosthesis ที่ need proximal fit แล้วก็กลุ่มที่เป็น osteoporosis อย่าลืมนะครับ subscap repair สำคัญพอๆกับ subscap release ถ้าเราจะทำ subscap peel เนี่ยก็ควรที่จะทำเป็น double row repair ถ้า แอล ที โอ ก็ควรที่จะเป็น combined repair นะครับ ในส่วนของ subscap sparing เนี่ยก็คงต้องดูกันอีกสักระยะหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ผลดีมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์